ไปหาไก่นาคนไหลเอาสิวหลายใจ
ปลาตะเพียน กบกรอกหนัง โอ้
นี่
ต้มนัว
ไม่ย่านมันหนักนี่ ย่านหอยหนักกับเป็น จนแม่ก็น่าหน้าไม่กิน
เห็ดเผิ้ง
เออ
หลายอย่างครับ
งามค่ะ
ไป
แพงครับเนาะ เอาไปกินมัน ไม่รู้
แต่ที่ละเดียว บ่แซ่บดอกเพราะว่ามันหน่วยใหญ่โพดเป็นตามีหนอน
อืม
โอ้ ฟักทองครับ
ซื้อกระแต
เอ๊ะใส่นี่ก่อน
อืม
ปลาดุก
อืมโอเค เห็นไหม
นี่ลองกองครับ บรรยากาศคนเยอะอยู่นะครับ
อืม
เอานี่แม่ฝรั่ง ฝรั่งไหม ไม่อยากเอา เอ้ยซื้อต้มไม่พอเลย ได้กินหลายมื้ออยู่
เอาแบบไหน
เอา มื้อนั้นก็แซ่บเออ
เอาหน่อยไหม หน่อยแซ่บเนาะ
เออๆแซ่บ ลิ้นน้ำมันน่ะ
นี่บ่ ว่าเขาใหญ่
เออเอ็นก็เอานำก็
อันนี้เจ้าขายไหนก่อน ขีดละ40
อืม ปากน้ำอะนั่นๆข้างล่างน่ะนั่นๆๆเห็นไหมนั่นน่ะน้ำๆปากน้ำ
นี่ นี่บ่เอาไปเจ้า
เออๆพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยว
เอา
ลิ้น เออ ต้มแซ่บครับ
ต้นน้อยๆนะเจ้า